สวัสดีครับ พบกับ อี พี ที่ ห้าสิบแปด นะครับ มีชื่อว่าลอง ZLaunch อ่าก่อนอื่นเราเข้ามาที่กระดาน zipmex นะ อันนี้แอดมินยังไม่รู้เลยนะว่ามันทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาดูตรง ZLaunch เนี่ยนะครับ แอดมินเลื่อน ZLaunch ให้อยู่บนสุดเลย มันเป็นการเอาเหรียญ ZMT มาล็อกเพื่อรับโทเค็นใหม่ เราก็เข้าไป มันจะแจกเหรียญที่ชื่อว่า Crypto Gaming Unit นะครับ cgu ตอนนี้เนี่ยเขาแจกรางวัลกันไปเยอะแล้วล่ะครับ มีหลายวันละ แอดมินก็เข้ามาแล้วก็คลิกว่าล็อกเพื่อรับโทเค็นเลย แอดมินมีเหรียญ ZMT อยู่เท่าไหร่ มีน้อยมากนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าสามศูนย์หกสี่ห้า ก็คลิกไปเลยว่าทั้งหมดเนี่ยจะล็อกเพื่อรับโทเค็นเกม มันก็มีคำอธิบายเยอะแยะเลยนะครับ แอดมินเลื่อนอ่านจนแทบจับใจความไม่ได้ แต่เอาว่าแอดมินยินยอมก็แล้วกัน เลื่อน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 นะครับ ล็อกเพื่อรับโทเค็น เขาบอกล็อกสำเร็จแล้วนะครับ คุณได้ล็อก ZMT ไปยัง pool ของโปรเจกต์สำเร็จแล้ว เตรียมพร้อมรับโทเค็นรางวัลได้เลย คลิกที่สำเร็จครับ มาที่หน้าจอนี้ แอดมินก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เขาบอกแค่ว่าเหลือเวลารับรางวัลอีก สาม วัน สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที สี่สิบเอ็ด วินาที ตอนนี้เหลือ สี่สิบ ละ เดี๋ยวแอดมินก็จะเอาเออดอกเบี้ยจากการทำ ZipLock เหรียญ ZMT มาฝากเข้าไปสัก สาม วันนะ ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี